อุ้ยอะไรของเธออ่ะโอ้ยขนลุกแม่ก็ตื่นมาทำให้แต่เช้าแล้วเนี่ยเหลือมาเยอะมาก
แต่มันไม่ มันไม่หนัก
มันไม่อร่อยใช่ไหม
มันชิมชิปอันนึง
พูดไม่ออก นี่คือเอาไปเล่นแบบนี้ใช่ไหมแกะดูได้จดหมายรักอีกแล้ว
ไม่ใช่
ฉบับที่สองรักเฌอแตม ก่อนจะไปดูว่าในกระเป๋านักเรียนเฌอแตมมีอะไรนะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้แม่กับเฌอแตมกันก่อนนะกดเลยติ๊งติ๊ง กดไลค์ตรงไหนอะกดไลค์กดไลค์ติ๊งติ๊งโอ้ยกระเป๋านักเรียนทำไมมันหนักขนาดนี้เนี่ย
ตรงนี้ค่ะ ก็จะใส่ของเยอะไงค่ะ
เฌอแตมขนอะไรไปโรงเรียนกันนักกันหนาทุกวันนี้นะคะเฌอแตมเอากระเป๋านักเรียนไปสองใบค่ะก็คือเป็นกระเป๋าแบบนี้หนึ่งใบอันนี้เป็นสะพายแบบว่าสะพายข้างนะและแบบนี้อีกหนึ่งใบนี่สองใบ หนักหนัก
เปิดไหมคะ
งั้นวันนี้นะคะเราจะมาดู
What's in my bag กระเป๋านักเรียนเฌอแตมค่ะ
เปิดกันให้หมดนี่เพิ่งกลับจากโรงเรียนนะแม่จับเปิดเลยเอาใบไหนก่อน
ไปนู้น
อ่ะถามก่อนทำไมต้องมีสองใบ
เพราะเฌอแตมขี้เกียจ
ฮะ
สะพาย
แปลว่าอะไรขี้เกียจสะพายก็เลยต้องมีสองใบไม่เข้าใจ
คือพอไปถึงโรงเรียนก็วางนี้ไว้ในคาบินก็เดินออกไปโรงเรียนค่ะ
อันนี้คือจะเก็บไว้ที่ล็อกเกอร์ เวลาเรียนไปห้องต่างๆก็คือสะพายนี้ไปโอเคตรงนี้ที่ห้อยไว้คือ
ไอ ดี card ค่ะ
โชว์ได้ปะ
โชว์ได้
โชว์ยังไง ไอ ดี card ไม่มีรูปเลยเนี่ย ตรงนี้เขียนว่าเฌอแตม จี ซิก นะคะแล้วบัตรนักเรียนอยู่ไหนไม่เห็นมีเลย
อยู่ในนี้ค่ะ
แกะดูได้ปะ <laughs> อ่ะแม่ให้ดูนิดเดียวน่ารักออกเฌอแตมให้ดูได้
ขี้เกียจเปิด
อ่ะให้ดูนี่คือบัตรนักเรียนเฌอแตมค่ะเฌอแตมเขาคว่ำหน้าไว้ ไม่ให้ใครเห็น
ว่ามันมีบัตรเรียนจริงๆค่ะ
บัตรนักเรียนนี้ต้องใช้ทำอะไรบ้าง
เปิดประตูเข้าเรียนซื้อของในห้องเรียน
ฮะ ซื้อของในห้องเรียนเหรอ
โรงเรียน
ใช้สแกนเข้าโรงเรียนนะคะแล้วก็แม่จะเติมเงินให้ในนี้เพื่อที่จะใช้ซื้อขนมซื้อน้ำในโรงเรียน
แทมทำดีกว่าค่ะ
อ้าว อ่ะ หยิบออกมา
มีแฟ้ม
อันนี้วิชาอะไร
วิชาทุกวิชาที่ใช้ทุกวิชาที่เรียนเลยค่ะก็เกือบ
ก็เกือบแล้วเกือบทุกวิชาเฌอแตมเป็นหลายๆช่องแบ่งตามวิชาต่างๆแม่ก็จะจัดให้ทุกวันนะคะเป็นกล่องขนมจริงๆโรงเรียนเขาก็มีขนมให้นะทำไมแม่ต้องให้ขนมไปด้วยอะ
Snack box เพราะว่าตอนเช้าไม่มีขนมให้ค่ะ
เผื่อจะทานตอนเบรกเช้าใช่ไหมกล่องขนมนะคะสองชั้นชั้นบนแม่ใส่ทิชชู่ไว้ให้ข้างล่างก็คือขนม snack ต่างๆอันไหน
แต่ไม่ชอบอันนี้ค่ะ อันนี้กับอันนี้
แต่บอกเลยว่าเฌอแตมจะต้องกินอีกเพราะว่าตอนที่ซื้อแม่เข้าใจว่าเฌอแตมอาจจะชอบแม่ก็เลยซื้อมาหลายอันเพราะฉะนั้นมันก็จะยังมีอยู่ เฌอแตมก็ไปแบ่งเพื่อนเพื่อนอาจจะชอบก็ได้
ไม่มีใครชอบ
งั้นก็กินไปอะไรคะเนี้ย
ปากกาอุ่นให้ค่ะ
ไออุ่นให้ กรรไกร กรรไกรเหมือนปากกาเลยมาในรูปแบบของน้องโดเรมอนปากกาโดเรมอนอ่ะมีอะไรอีก
หนังสือค่ะ
เล่มใหญ่มากเลยอ่ะ อันนี้เป็นของที่บ้านนะคะที่เฌอแตมพกไปเอง
กระเป๋าดินสอค่ะ
ใหญ่และหนักมากวิมีอะไรเป็นดาว
จะมาให้
สิ่งนี้คือสร้อยคอเหรอหรือสร้อยข้อมือน่ารักจังเลยอ่ะหอยเหรอหรือหินแต่เป็นรูปดาวดาว
ยังไม่รู้
จะมาไปไหนมา
ไปทะเล
แอบดูกล่องดินสอก่อนเครื่องคิดเลขยังอยู่หู
ยังอยู
อุป่กรณ์นะคะอ่ะมีอะไรต่อคะ
โทรศัพท์
เอาโทรศัพท์ไปด้วย
ค่ะ แต่ต้องเก็บ
โทรศัพท์โรงเรียนเฌอแตมนะคะเอาไปได้แต่ว่าตอนเช้าต้องไปใส่ไว้ที่ห้อง teacher ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ตอนเย็นก็ไปหยิบกลับมา
ใช่ค่ะ
ไม่ให้ใช้เวลาเรียนแต่เฌอแตมเอา iPad ไปได้นะ iPad คือไม่ต้องฝาก teacher
เพราะว่า iPad เอาไว้เรียนค่ะ
ใช้ iPad เรียนหนังสือ
กระเป๋าจิ๋วอีกอันนึง
เออกระเป๋าเนี้ยน่ารักมากเลยนะเฌอแตมเขาซื้อตอนไปญี่ปุ่น
แม่ถืออย่างนี้
อ่ะ เป็นกระเป๋าเล็กที่แบบอุ้ยขยายแล้วใส่ทุกอย่างไปได้ ดูสิทุกคน คือดีมาก แล้วเวลาพกพาก็คือเขาน่ารักด้วยไง
แม่ลองใส่เข้าไปหน่อย ใส่หนังสือข้างในค่ะ
อ่ะลองลอง
เห็นไหมมันเหมือน cover หนังสือเลย
เหมือนห่อหนังสือใช่ไหม เป็นผ้าย่นๆนะคะน่ารักดี
หวีค่ะ
เอาหวีไปโรงเรียนอันใหญ่มากอันเท่านี้เลย แต่ยิ่งไปกว่านั้นคือเอาไปก็ไม่เห็นหวีผมครูถ่ายรูปที่โรงเรียนมานะหัวยุ่งตลอด
หวี เอ้าหวีตอนไม่มีอะไรทำ
เอาไปแล้วก็หวีหน่อย
ที่ชาร์จค่ะ
สายชาร์จโทรศัพท์ หมูเฮม
ที่ชาร์จค่ะ
power bank เฌอแตม power bank อันนี้มันไม่ต้องใช้สายเฌอแตมเสียบได้เลยเอาสายไปทำไมอะ
เผื่ออันนี้หมดแล้วไปใช้วันอื่นนะคะ ก็โน้ตบุ๊ก
นี่
สติ๊กเกอร์ไออุ่นให้ค่ะ
ดูได้ไหม
ดูได้
เป็นโอ้โหอะไรอะ
ดูอันนี้ เกรดห้า drawing
รูปที่ว่าตอนเกรดห้า
Modern Guru ที่จำไป
นิทรรศการ Modern Guru ประทับใจก็เลยติดเก็บเอาไว้ แปลว่าสมุดเล่มนี้คือจะติดอะไรที่ประทับใจใช่ไหม
ใช่
วิดีน่ารักอันนี้เฌอแตมเขาออกแบบสติกเกอร์ตัวเองเซ็ต starter kit เฌอแตมนะคะการเริ่มต้นเป็นเฌอแตมก็จะมีสติกเกอร์ก็มีเฌอแตมมีพ่อมีแม่โหอะไรเนี่ย
Junk Journal
คืออะไร junk journal คือหน้าขยะเหรอแม่ไม่เข้าใจวัยรุ่นเลยอะเฌอแตมก็วาดรูปหมาดัชชุน
ดูอันนี้
แล้วก็มีหน้าที่เป็น junk journal นะคะมันคืออะไรมันคือแบบหน้าที่แบบมีความเป็นขยะอ่ะเป็นสมุดส่วนตัวละกันอยากทำอะไรก็ทำ
ลิปบาล์ม
โอ้ลิปบาล์มไปด้วยแม่ก็เพิ่งรู้นะเนี่ย
อันนี้ไออุ่นก็ให้
แล้วทาบ้างหรือเปล่า
ค่ะ
นี่เท่าที่ดูนะมีของเพื่อนให้เยอะอยู่นะเนี่ยเฌอแตมมีอะไรให้เพื่อนบ้างป่ะ
ให้ ที่มัดผมค่ะ
เคยมัดไหม
เคย
อ่ะต่อค่ะ
ก็แบบมัดตอนเต้นอะค่ะ ที่บีบ
ลูกบีบ อันนี้ก็หนักแม่จะบอกให้ที่กระเป๋าหนักทุกวันนี้นะเป็นของไม่มีสาระสักอย่าง
มี
ของมีสาระมีอะไรอ่ะที่ต้องใช้อ่ะ iPad
อันอันนี้ ก็เอาไว้บีบ
กล่องขนมแค่นี้เองแล้วก็แฟ้มเนี่ยนอกนั้นอย่างอื่นไม่ต้องแบกไปเลย
เพราะว่า หมดแล้ว
ต่อไปใบที่สอง
จอแดน
อันเนี้ยเอาออกก็ได้เราไหมอ่ะอันนี้คืออะไรมีอะไรในนี้บ้าง
แมว
แมวญี่ปุ่นเฌอแตมซื้อให้เพื่อนกลุ่มเฌอแตมนี่ทุกคนเขาพกกันปะ
พก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ดอกไม้
เอามาทำไม
จะคิดว่ามันมาจากอะไร special นั่นแหละค่ะแต่ลืม
ฮะมีเศษกิ่งไม้ใบไม้อยู่ตรงนี้ทิ้งเลยได้ไหม
ทิ้งก็ได้อะเอาไว้อันนึง
เอาเฌอแตมจะเก็บทำไมอ่ะ
อ่ะอ่ะไม่เป็นไร
อ่ะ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 เก็บก้านมันไปก็ได้หนึ่งก้านอ่ะ
ลิปบาล์ม
เอาลิปปาล์มอีกแล้วจ้าแล้วกินนี่อีกค่ะ นี่เฮ้ยอะไร
โอ้ ลิปบาล์มมันไปเด้งของตรงนั้น
เฌอแตมแม่ตกใจ นี่ก็ลิปปาล์มเฌอแตมมาช่วยแม่ซื้อลิปปาล์มเฌอแตมต้องใช้ด้วยนะเสียดาย
ใช่
เพราะว่ามันหมดอายุได้ต้องรีบใช้อุ้ยอะไรของเธออะขยะเหรอ
ฮะขยะ
อุ้ยมีตังค์โอ้ย ขนลุก
ทำไมอ่ะ
เนี่ยดอกไม้
เนี่ย หอมมากเลย
ทำไม กินอะไรน้ำผึ้งไหม
น้ำผึ้งทำไมไม่ไม่โฟกัส
นี่ไงเศษดอกไม้ที่เขาเก็บไปเฌอแตมใบนี้ยังต้องห้อยไหมหรือไม่ต้องละ
ห้อย
โอ้ยฮะ
ก็อย่าเพิ่งยำเก็บดีกว่า
อ่ะอ่ะอ่ะแล้วก็มีกระดาษทิชชู่นะคะเฌอแตมเขาเลือดกำเดาไหลบ่อยแม่ก็ให้พกไว้เวลาปุบปับปุบปับเลือดกำเดาไหลที่โรงเรียนจะได้จัดการตัวเองได้อ่ะเอาไปเศษขี้ฝุ่นขี้ผงอะไรของเธอเนี่ย อี เก็บทำไมข้างนี้นะคะก็คือกระติกน้ำส่วนข้างนี้ก็คือ
น้ำผึ้งผสมมะนาว
เมื่อเช้าเฌอแตมเขาแบบระคายคอก็เลยอยากให้แม่ทำน้ำผึ้งผสมมะนาวไปให้แม่ก็ตื่นมาทำให้แต่เช้าแล้วเนี่ยเหลือมาเยอะมาก
เปรี้ยว
น้ำผึ้งผสมมะนาวก็ต้องเปรี้ยวไง
แต่มันไม่ มันไม่น้ำผึ้งเลยอ่ะ
มันไม่อร่อยใช่ไหม
มันชิมชิปอันนึง
พูดไม่ออกมันไม่อร่อยใช่ไหม
มันจิบ
มันจิ๊บอะไร
ไม่ จะจิบมันอ่ะ จิบกับซิปมันอ่ะ
ซดเบาๆอย่างเงี้ยเหรอ
ซดเบาๆแล้วมันก็เปรี้ยวไงไม่ได้กินเลยค่ะ
ล้วงล้วงมีอะไรอีก
ตั้งแต่เมื่อไหร่
จุบปะจุบนั่นน่ะสิตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อ มิสเตอร์เบนให้จำตอบคำถามถูก
คือวิชาเลขของเฌอแตมอะถ้าใครตอบถูกจะได้จุบปะจุบนะคะอ่ะมาดูช่องข้างหน้ากันกล่องพลาสเตอร์ยาพกไปทำไมเฌอแตม
ก็เดี๋ยวมีคนเป็นแผลไงคะ
เป็นแผลก็ไปหาพี่เนิร์สสี่ห้องพยาบาลอะ
ก็ไม่ต้องไปก็เอาอันนี้ให้เลย
พลาสเตอร์ยาลายคิตตี้ยาดมต้องใช้
Mixed berry ด้วยนะคะ
ฮะ
กลิ่น mixed berry
เออจริงด้วยแม่เพิ่งรู้ว่าเขามียาดมกลิ่น mixed berry ฮะ
พอดมแล้วจมูกมันไม่ตึง
ไม่ตันใช่ไหม หายใจออกเงี้ยเหรอ
ดูนะคะ No.
สีสวยดีเนาะสีชมพูม่วง
ฮ่า
ยาพ่นจมูก
พ่นเลยดีกว่า
ถูกต้องนี่อะไรอีกเนี่ยเดี๋ยวอุ๊ยเฌอแตมใครเขียนอะไร
อ๋อ
จดหมายรัก
ไม่ใช่
ใครเขียนให้
Ariana Grande Perfume ค่ะ
ฮะอเดียน่าเขียนให้เหรอ
ไม่ใช่
คืออะไร
มันเป็นที่ยะที่ดมของอารี
tester เหรอทิ้งไปอ่ะพ่นจมูกเลยเฌอแตมเขาเป็นโรคภูมิแพ้นะคะ ก็แต่ไม่ตกใจคือจมูกอ่ะจะตันบ่อยๆก็ต้องคอยพ่นจมูก
ปิ้ว
ที่มัดผมอีกแล้วมัดซะนี่คือ
พระ
ถุงมูเตของเฌอแตมนะคะในนี้ก็จะมีเครื่องรางญี่ปุ่นการเดินทางปลอดภัยสมหวังทุกความปรารถนาแล้วก็เรื่องการเรียน
ดูสิคะเฌอแตมใส่สร้อยข้อมือกี่อัน
นี่คือสร้อยหินของแม่นะเส้นใหญ่มากคือแม่มีตั้งแต่สมัยยังไม่มีเฌอแตมมาเป็นหิน rose quartz นะคะ
สวย
สิบสองนักษัตรแกะสลักเป็นปีเกิดต่างๆสิบสองปีเป็นของมงคลน่ะ
ทำไมเฌอแตม แล้วก็มี amethyst
อ่ะแล้วก็มี amethyst อันนี้ก็หินของแม่เหมือนกัน
แล้วก็
amethyst
แล้วก็มีพระ
อันนี้เป็นพระนะคะอันนี้คือ
อันนี้เป็นระฆัง
วัดระฆังเราเฌอแตมใส่นี่คือใส่นอนด้วยนะใส่อาบน้ำใส่นอนใส่อะไรไม่ถอดเลย
มันต้องถอดเหรอ
ไม่รำคาญหรอนอนหลับได้ยังไงมีอันเนี้ยโดยเฉพาะ
มันมันไม่รู้สึกแล้วอะ
โดยเฉพาะอันเนี้ยคือใหญ่มาก
มันมันเหมือนอยู่กับเฌอแตมแล้วมันก็ไม่ไปไหน
เหมือนมันเป็นอวัยวะอย่างเงี้ยหรอ
อืม
รู้จักไหมว่าอวัยวะคืออะไรอะ
organs
ฮะอะไรอะ
มายองเนส
เอาไปทำไม
ก็กินไงคะ กินกับอาหาร
เฌอแตมพกมายองเนสขวดใหญ่ไป
ก็ที่โรงเรียนมีแต่ ketchup
แม่มีขวดเล็กๆแบ่งใส่ขวดเล็กไป
ได้ค่ะ
แบกขนาดนี้หนักโอ้ย อะไรเนี่ย
พัดลมไงคะ ดูนะ อันนี้ตลกมาก ฉันไม่ได้พูดอะไรนะคะเนี่ย ฉันไม่เข้าใจอ่ะ
นี่คือเอาไปเล่นแบบนี้ใช่ไหม
เห็นไหมดูเขียนด้วยนี้ค่ะ
อ่า
มัน produce air เท่าไหร่ก็ได้ เพราะว่าตรงนี้ใช่ไหมคือถ้าเกิดเราปิดตรงนี้มันก็ทำอะไรไม่ได้
แม่ไม่เข้าใจแปลว่าอะไร produce air ผลิตเหรอ
ถ้าเกิดแอร์ตรงนั้นร้อนมันก็จะ produce ร้อน
อะไรถ้าเราปิดอ่ะ
มันก็ไม่พ่นไงคะ
เอาก็ปกติเรื่องปกติของพัดลมนี่เฌอแตมเอาไปเล่นใช่ไหมเนี่ยฮะไปว้าวว้าวว้าวอยู่โรงเรียนใช่ไหมเนี่ยสิ่งนี้อะไรเฌอแตมแกะดูได้จดหมายรักอีกแล้ว
ไม่ใช่จะ
ฉบับที่สอง
วาดรูปเล่น
รักเฌอแตม เฌอแตมวาดรูปเล่นนะคะเขียนว่าอะไรปะเนี่ย
วาดรูปตา
เนี่ยนะ
โอ้
<laughs> ต้องดูทางนี้เป็นลูกกระตาเมื่อกี้แม่ดูทางนี้ดูไม่ออกเลยอะ เอาจดหมายรักอีกแล้วฉบับที่สาม
Scrap paper
ฮะกระดาษโน้ตกระดาษอะไรเงี้ยเหรอ
กระดาษ scrap อะ
อันนี้คือพ่อปะพ่อเขียนปะหรือใคร
เฌอแตม
ทุกคนลายมือเฌอแตมเหมือนพ่อโยเยเลยอะ
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ลายมือเขาเป็นกำพันด้วยเหรอวิชาเลขนะคะกระดาษทดแล้วนี่ก็คือสมุดเรียนนะคะเปิดดูได้ไหมภาษาไทย
เปิดดูได้
วิชาภาษาไทยคุณครูนุ่นนะคะอุ้ยเขียนเยอะอยู่นะ
ใช่
อู้
yeah
เฌอแตมเขียนภาษาไทยค่ะทุกคน มีแต่ภาษาไทยนะคะวิชาอื่นอยู่ที่โรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ What's in เฌอแตม 's bag นะคะกระเป๋านักเรียนของเฌอแตมว่ามีอะไรบ้างถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะคะก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง
เราจะได้เจอกันบ่อยๆวันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ